เนี่ย เมื่อมันมาตาย มันมาใส่น้ำลำไยกับแม่ แม่อ่อนพระตองพ่อมึงแล้ว มาวัดได้เนาะ แม่งอ แม่งอ
แต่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 
ปีกมา เนาะ
แต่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 
แม่นำแล้วแม่นำแล้ว
ให้ดีแม่กู
น้อง
อีแม่ อีแม่ให้อย่างล้ำเหลืออีแม่ให้อย่างอี้เขาใจมาดีนะมันฮ้อนฮ้อนบดบดมืดมืดกวมกวมเนี่ย
แม่พ่อมึง ชื่อแม่มึง เมื่อตอนเป็นแฟนจีบกันใหม่ๆมาชื่อแม่มึง แม่อ่อนแหวนพ่อมึงแล้ว แม่งง แม่
แต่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 
หัวตายกึดหนัก
หัวตายกึดหนัก
อยากมาคอตา
อยากมาคอตาย
ย หัวแต่นอนไหนหายใจฮัลโหล พี่ได้ยินฮะก็เร็วเนี่ย
โอ้ได้ยินแล้วอะไร
มีไหนแต่งตัวบีหัวเรื่องมากมากมากใส่แถวนั้นหอมบนหาอ้อนแต่ก้อนพอบตันน่ะ
ก็บอกแต่คืนแล้วรู้ตัวว่าอย่าไปขึ้นเฮือนใหม่บ้านเพื่อนไอ้ที่ลำปางอ่ะ
ที่แน่ใจว่าที่จะไปลำปาง
กับลำปางกับลำปางอ่ะจะเฮียไประนองอ่ะ
แล้วเดี๋ยวนี้ถึงไหนละ
ขับรถอยู่
มันว่าขับรถอยู่ไงแม่โบผีไหนพี่ลองหมุนกระจกให้จะฟังเสียงลมมาเดียวเนี่ย
มันจะเอาเสียงลมไหนมาตัวก็รถจอดติดไฟแดงแยกเลยดีเนี่ย
อ้างกับเปิดวิทยุ เปิดวิทยุ
เอกแล้วไปบ่เข้าไม่รู้อ่ะ
ให้อ้างกับลองบีบแต่ให้อย่าฟัง
ก็รถจอดติดไฟแดงตัวที่มันเตะกลมเตะเกยอย่างไรกันนั่งหน้าไปได้ด่าหัวเลยกัน
มันว่าอีหอยแม่ให้มาอ้างกับเปิดไฟเลี้ยวให้จะฟังเสียงติ๊กตอกติ๊กตอก
ก็รถจะไปซื้อ ที่มาเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวากันข้างหลังจะได้ดาวนะจ๊ะ
ให้อย่างอ้างก็ ลองเปิดประตูรถแล้วก็ลองปิดประตูรถแห้งๆเงื่อแฟฟังสักกำมอ
โอ้โหไอ้ช่วยเนาะโอ้เมียเนาะเมียเนาะเฮ้ย
โอ้เอ๊ะใส่หัวเอาไอ้แม่หมูเต้นหยักหยัก มีพิรุธเนาะ
ยี่ห้อนี่ไม่ค่อยดี
ฮัลโหล ตัวมีไหน
ว่าใด มีอย่างมึงโทรมา
บ่มีหยังโทรมาบ่ได้กะหา
เฮ้ยเนาะบ่มีเวลาบอกอีเด้อ
แหมรอบโทรไปหามันแหมรอบอีแม่กล้ามันกดขว้างกดขว้างจะเป็นสามสี่รอบละ เดี๋ยวจะไปเสื้อตัวหามันก่อนเออถ้าจะไปเขาก็ป่วยแม่หนีได้ไอ้อย่างใดเนี่ยนะโอ้ยอย่ามาปิดกล่อมเป็นเวรเนี่ยเนาะอีแม่ ถุงดำมีฮะนะเจ้าอีแม่จะใส่อีแม่ใส่เลยเนอะเป็นการอีแม่เตียวเนาะ มันได้เก่งเพลงเลยแม่เฮ้ย มันจะเข้าเพลงที่สอง ฮะบัดเต็มถุงด้วยนะอีแม่ เจ้า มันบัดเต็มด้วยนะ ฮะ เออไอ้บอดเฮ้ยนั่นนั่งฟ้องน้ำมันเจ้าขี้พออ่ะเขียวหูอ่ะ
โอ้ยไปพอได้อยู่คนละที่กัน
โอ้
ณร้านอาหารแห่งหนึ่ง
สิบ
แถวจังหวัดลำพูน
เจ้า ไอ้บอดเอาใส่เนี่ยไอ้แม่เจ้าเอาใส่เดียวกันเนี่ยไอ้แม่เจ้าขอบคุณเจ้าสิบบาทก็เอาเจ้าบาทก็เอาอยู่บ้านขายเต้าได้น้อยเหลือนี้ เจ้า
ผ่องพัน
เจ้าบ่เป็นยังแม่
มึงไปชอบตัวไอ้ผัวแหละ
เดี๋ยวก่อนจ้ะให้เอาสตางค์นี่อยู่อ่ะ เออยังคนงามบอกบอกชื่อขอบคุณเจ้าไม่ยังสลาย
บัวเขียวที่มันเคยบอกชื่อไผ่
อย่าไปว่าเด้อแม่บัวเขียวนั่งตั้งหลังที่เขานะ ฮัลโหล
ลำพูน เป็นร้านอาหารที่พ่อหลวงทองอินจะหนีมาแอวอยู่ที่อยู่เป็นประจำร้านอาหารแห่งนี้จะมีสาวเสิร์ฟสวยๆหลายคน
อันนี้อันนี้ เออ
และมีพีจีสวยๆทั้งนั้น
ขอบเถอะ
เป็นที่ชื่นชอบของพ่อหลวงทองอิน
เออ เดี๋ยวก่อนสอดด้วยค่ะบัวกันฮัลโหลขอบคุณเจ้าไอ้เบา
ฮัลโหล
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 ฮัลโหลฮัลโหลตัวมีไหนล่ะ
ฮัลโหล อ๋อเดี๋ยวลืมโทรศัพท์
ฮัลโหล
ฮัลโหลตัว
ฮัลโหลตัว
เออ
มีไหนล่ะ
มีไหนล่ะเนี่ยแต่เนี่ยใกล้เนี่ย
มีไหน
เนี่ย
ไอ้ไหน
ใกล้ในสาวน้อยเนี่ย
อ๋อ สาวน้อยสาวไอ้อย่างที่ไหนก็บอกบอกว่ามึงไปขึ้นเฮือนใหม่ลำปางไม่ใช่เหรอ
เออมันก็ขึ้นเรือนใหม่นะแล้วก็มาปะใส่เนี่ยกะ
ฮะ โอ๊ย
ปะใส่เนี่ยกิ๊กของพ่อหลวงทองอินเนี่ย
เออกี้ของป้าหลวงกับว่ากี้ของคิง
นะ
ฮะก็นึกว่าป้านี้อย่างกันเดี๋ยวว่าป้าขายหวย
อืมเออตัวยัง
เออแล้วเมื่อใดถึงจะปิ๊ก
โอ้ยก็แล้วกันแล้วไงก็จะปี้กระโดดจะโทษซ้ำโทษยิงเหลือเหลือเนี่ย
ก็มือขใจปิ๊กกะมันกี่โมงกี่ยามแล้ว
เอาแต่กี่โมงกี่ยามกับบ้านก็มีนาฬิกามึงขตายบ่พ่อ
เออกูโหแล้วว่ามีนาฬิกาแต่กูแค่หัวมึงจะปิ๊กเมื่อไหร่ ฮะ
ก็แล้วกันแล้วงานหอมซองก็จะปี้กับอู้เพื่อนอู้ฝูงอยู่เนี่ยตัว
แล้วประเดี๋ยวนี้มึงหอมซองเปิดไฟล่ะ
หอมแล้วกัน
หอมไปจะไหน
ครับเนี่ยจะหอมสามร้อยแล้ววันนี้เขาเก่งจวกก็เลยโจกออกเนี่ยเหลือสองร้อย
ฮะ โอ้เข้าใจมึงหอมซองแล้วมึงขัดใจปิ๊กบ้านแต่เดี๋ยวนี้
เออปี้กับปี้กับตัวเฮ้ย
เออปิ๊กมาแล้วมึงออกมาถึงไหนละ
เนี่ย มันออกมาถึงไหนเยอะมาป้าเก่งจวกมันลำก็ว่าจะมาซ่อนกินก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
แต่ไหน
ก๋วยเตี๋ยวแห้งชัดเนี่ย
แล้วมึงสั่งเส้นน้อยเส้นใหญ่
มีเหลือง
แล้วมึงสั่งน้ำตรงน้ำใส
เล็กสับโต๊ะด้วย
อะไรยังก็
เล็ก
มึงสั่งยัง
เล็กสดตับ
โอ้ ลำ
เอามึงมึงเคยพูดเน่าเลยก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
อีมึงอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวอี
เออ
ถ้ามึงอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวอย่างมาดักปิ้งมาไปอยู่ในห้องเนี่ย
โอ้ยตัวร้านก๋วยเตี๋ยวมันชื่อดังอย่างปอยหลวงนะสีบัวบานกะจะไปถามย่อยเขาอยากกินข้าวเนี่ย
อ๋อ อันกะแล้วมึงอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวไหนมึงลองเอาช้อนโอ้เฮ้ยพวกกูฟังสักมา
อ๋อเนาะเมียเนาะเมียเนาะ เฮ้ยเป็นเป็ดเป็นไก่คกขอขว้างเฮ้ยคดเล้าเนี่ย
เนี่ย เดี๋ยวนี้แม่หลวงเกสรไปทางใดเหรอล่ะไอเชฟ ฮัลโหล ตัวมีไหน
ว่าใด มีอย่างอยู่โทรมา
บ่มีหยังโทรมาบ่ได้ก็หา
เฮ้ยเนาะบ่มีเวลาบอกอีเลย
เห็นรอบ เออ ยังมาดักปิ้ง
โอ้โทรศัพท์เนี่ยมากำเดียว
อะ เสียงโทรศัพท์มันยังมาดักปิ้งอ้าวทำไมอ่ะ
ขึ้นขึ้นหายยังไง
มันบติดอย่างใหญ่เนี่ยแม่หลวง โอ้ สี มาเดียวนี้นะเจ้า เจ้ามาซ่อตัวหายวัดนะผัวเจ้านะมันบอกว่ามันไปลำปาง มันเอารถมาจำนำกันไม่เลี้ยงนี่ก่อน ฮะ โอ้ประเดี๋ยวนี้ซ่อหามันพับยีพับไขว้นะโทรหามันโทรศัพท์ก็จะไม่นะเจ้า มาป้ามันไว้ ไม่เลี้ยงหันนะเจ้า ไม่ได้หันกะเออประเดี๋ยวนี้กล้ารถกับบอกกุ้มจะขอสร้อยคอสักเส้นนะไปกี่กล้าน้ำมันได้ปะ จะไปเจาะตัวหายมัดนะเจ้า โอ้ย อะไรโทรหามันแหนมรอบนะไม่เลี้ยงเนาะ ไม่เลี้ยงเหมือนดูของพันเลยเหรอของพันมาไก่นะไม่เลี้ยงเพื่อจะไปลำปางอย่างนะชั่วโมงป่ายนะไม่เลี้ยง ไม่อยากได้เชี่ยงค่าน้ำมันกาแก๊สรถเห็นอยู่นะ
ทำให้ป้าหลวงมานั่งที่นี่เป็นประจำ
โอ้
อันนี้ พี จี เบียร์สิงห์อ่ะ
โอ้ หาว่าการนี้ป้าหลวงมาไปหนังละ โอ้
นี่นะ น้องแก้ว
ไอ้นี่เอาคนเท่ามาเล่นไปบ้าไปกามนะเมย
เฮ้ยการแสดงเว้ย จะติ๊บให้น้องแก้วเยอะๆเยอะๆเลยนะ อ่าน้องแก้วก็เอาอกเอาใจหน่อยนะ อืมไม่ต้องกลัววันนี้ป๋าพกเงินจากบ้านมาเยอะแยะเลยเดี๋ยวเดี๋ยวจะติ๊บน้องแก้วให้หมดเลย
โอ้
เป็นไง
ขอบคุณเจ้าแม่เลี้ยงบุญศรี
เป็นไงพอพัน
ขอบคุณเจ้าแม่เลี้ยง
เด็กสืบร้านไอ้อ้ออ้อเลยเหรอ
โอ้โหเงาะหล่นโอโอ
ฮะ
ขอบคุณแม่เลี้ยงบุญศรีเงินล้านปั่นมาละสองร้อย ขอบพระคุณเจ้ากุ้มกะละ
อย่าลืมเอามาปัดเด็กเสิร์ฟที่ร้านอาหารนี่ด้วยนะ
โอ้อันนั้นเรื่องของคิงคิงเอาเปิ้ลมาเล่นตัวคิงอย่าเป็นได้ปั่นคือเปิ้ล
น้องแก้ว
เออ เอาคนเฒ่ามาเล่นนะเว้ย
น้องแก้วมีแฟนหรือยัง น้องแก้วมีแฟนหรือยังจ๊ะ
เปิ้นขี้อายคิดก็ไปถามเปิ้นซื่อๆแล้วนี่แล้วก็เป็นสาว
แม่ สาวน้อยขี้อาย
เออ
อืม
มาถามเรื่องลูกเรื่องแฟน
กำลังอายุสิบห้าแต่ว่ามันซื้อเนี่ย
ถ้าไทยบัตรนะแต่ว่ามาซื้อนี่กะ
อืม แม่น เป็นสาวน้อยแล้วใจสตังโอย
ยังใหญ่อ่ะ โอ้ยยังไง
ก็ลูกหลานเอาสตังค์ให้ห้าร้อยเมื่อพญาวันปีแล้วอ่ะ
นี่ยัง
มาถามปีนี้หมดแล้วอ่ะ
ว้าไอ้บ้านคิดไปโอ้อย่างนั้นปั้นบอกกันมันก็ดีแล้วกันได้มาปีแล้วอ่ะ
โอ้ อันนี้กว่าจะมาเสิร์ฟได้นี่นะ
เออ นี่ยัง
ต้องรอมาขวายหน่อยหนึ่ง
เป็นได
เพราะกำลังไปฮับเบี้ยอย่างชีพมาดา
สาวพี่จีอย่างแบบไม่ยอบเบี้ยยังชีพเออ ละ
ให้แก้วอ่ะเออพอแล้วบอกพอแล้วไหม
ปอปอด้วยแม่ เดี๋ยวก่อนเขายังอย่าไปหามันอยู่
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปแล้วเดี๋ยวเขาซ่อนตัวหาผัวเขาแม่นั่งนั่งกัมเดี๋ยวเนอะ
อีเม่นั่งนี้เนอะ
เออ
อีเม่อีเม่ยืนบังกะผมจะนั่งกินเหล้าแล้วก็แล้วก็เมียมันจะลักมาหาผมเนาะผมที่หันมันเนาะ
ไปอย่างนี้ฮะ เออ เออ มันจะลักผมไปก้นไอ้ว่าจบใจแม่นั่ง
น่ะ อ่าอ่าอีเม่อีเม่ยืนบังอีเม่ยืนบัง
เออ โอ้โห โอ้โห
อ่าอีเม่ยืนบังนี่เนาะ
สมมติว่าหาบาหาร
สมมุติว่าผมมาหันเมียเนาะอ่าไป
เออ
เพราะน้องเกี้ยวจะยืนบังอยู่
อ่ะสมมติว่าพองพันกับบาหันในวัดนี่เนาะแม่ยืนบังไว้เออ
แม่ แม่ อีแม่ห้ามยืนบังมันนะนะอีแม่ต้องนวดเลย
เออ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
โอ้เดี๋ยวชอบโทรศัพท์ก่อน
ฮัลโหล
เออฮัลโหลว่าไงตัว
เดี๋ยวนี้คิงมีไหนละฮะเมื่อไรคิงจะปิ๊กเดี๋ยวนี้มันกี่โมงกี่ยามแล้วคิงจะมาปิ๊กบ้านปิ๊กจองแต่เดี๋ยวคิงไปขึ้นเงินไปลำปางนี่บ่ได้อย่างมันปิ๊กข้างไม่ข้างเงาฮะแล้วคิงจะมาปิ๊กก็ให้จะได้กินอะไรอย่างไม่ได้กินอย่างให้เป็นลูกเป็นเมียคิงน่ะคนก็อย่าตกแม่ก็อย่าห้องห้าก็ไม่ได้เล่คิงจะปิ๊กบ้านกี่โมงกี่ยามฮะตาคิงบ่ได้พอกันนาฬิกาน่ะนาฬิกาคิงต้องบ่ได้ใส่กันรถคิงต้องฮะมันจะได้ลำเหลือคิงจะปิ๊กกี่โมง
ฮะ คือ คือ อันไอ อันไอจะ จับพริก กะ กามเดียว ก็โอ้โทรศัพท์รูดแห่อย่างเนี้ยแห่ว่าไม่ได้อู้เนี่ย
เอาก่อน
โอ้ย ไม่เป็นไรนานๆก็จะยืนทีเนาะ
เพลงนี้มันใจพลังมากอีแม่
ฮะ โอ้ย
โอ้
อ่ะพอพัน
และคิงมีไหนบ่เดียวเนี่ย
มึงมึงอย่าไปเมิน
เออ
เด็กเสิร์ฟเริ่มปวดเข่า
เออแล้วบ่เดียวเนี่ยถ้าถามคิงว่าคิงมีไหนว่ามึงขับรถอยู่แต่กูใครหูว่ามึงถึงที่ไหน
เออ กลางตาง
กลางตัง
เออ
นั่นมันถึงส่วนไหนของกลางตั้งบาทซัก
ก็ลงน้อยคุณตาลมาเนี่ยตัว
คุณตาลอ้าวมึงเนี่ยหัดยืนอยู่ท้ายรถที่มึงหักเลือดแล้วเนี่ย
น้องแก้วช่วยพี่ด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่พี่ช่วยพี่ด้วย
ไอ้บ้าน
เมียพี่มา
ไอ้บ้าน
ช่วยพี่ด้วย
ก่อนดิ
น้องแก้ว
เดี๋ยว
เมียพี่มันจะตบพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวหาขอขอเวลานอกเอารถพยาบาลมารับเมียน้อยไอ้นี่ด่วน
ฮะ
ก่อนที่คิงจะตายอะไอ้แม่จะเป็นลมอย่าก่อน ก้าหาตีนเปิ้ลคิงอ่ะ
เฮ้ย ของพัน
แม่มันเป็นการแสดงมาได้นะเจ้าเออ
ไอ้แม่ได้ไง
เอ้าแล้วมันอย่างไรอ่ะ
อันนี้ กี้แหเนี่ยกี้แหเนี่ย
อันนี้ไผ่
กี้แห
กิ๊กคิง
แม่
ใส่เสื้อลายนี่นะ
แม่แล้ว
อายุสิบห้านี่นะ
อายุสิบห้าตะวันนี่
โอ้ แล้วคิงมีหลักฐานอะไรยัง
ฮะ
คิงมีหลักฐานอะไรยังนั่นเสื้อลายเนี่ยเป็นกิ๊กคิงฮะ
เมื่อทางหารักฐาน
เออ
รักมีที่ฮะ
ฮะ
ฐานมีที่น้องเกียวนี่
โอ้ขนาดคนเฒ่าคิงยังบ่เบน
เท่าที่ไหนผู้พอยังไงเท่า
โอ้ขนาดสาวน้อยคิงยังบ่เบน
เออ
เออฮะ
อีแม่นี่จีจินิดเนี่ย
จียังไง
เออ
แฮกับจี
มึงไงจี
จีหู
เอาจีหูโอ้จะไปปีนเนาะ
เออ
น้องแก้วหาได้ยัง งามกับงามเออ
เออแล้วจริงเหรอ
เท่าเท่ากับเท่ากับเท่า
เออ
อย่างน้องแก้วนี่นี่ตึงหนุ่มตึงงามตึงสดตึงใส
อ๋อ
พอหน้าขาวตัด
อืม
พอมีเฮาแล้ว
เป็นไง
โอ้ยพอเจ้าในก็ดึงมาเหมาะบางงาม
มันเป็นอย่างไรน้องแก้วมีนมกูก็มีนม
เฮ้ย
เออน้องแก้วมีอาจจะลูกกี้กูก็มีอาจจะลูกกี้
น้องแก้วมีนมไหม
เออ
อ๋อฮะกำลังหาป้านมแต่ว่านี่ แต่ว่าวันซืนเนี่ย
ฮะนี่ยัง
อยู่กับน้องแก้วอ่ะ
เป็นไง
อ๋อฮะได้หล่นไปแจ้งความตำรวจโรงพักมันอ่ะ
ทิ้งไปแจ้งความนี่ยัง
แจ้งความตำรวจว่านมเมียเขาหาย
แล้วตำรวจว่าอย่างไรเปิ้นฮับแจ้งก่อน
ตำรวจว่ามันบ่หายเนาะ
มาหาย
มันจะมีฮะนะปีกบ้านเอาไปใส่ซองดีๆเนาะ
แล้วมันมีที่ไหน
ปีกบ้านฮะกับปืนมกเอาไปใส่ซองนมเมียฮะ
แล้วเป็นยังไง
ปาโทธรรมโมบ่หายแต่
มีไหนอ่ะ
แต่มันมุดหนีบอยู่เก้าแหเฮ้ย มันตกข้างหมดอ่ะ
โอ้
แฮกับว่าสวามหานมเมียหายไปไหน
โอ้
อืม เฮ้ย
นี่ยัง
สูเนี่ย
ไม่ไง
ปากกับมะม่วนงามกับมะงาม
ฮะ
เนี่ยดีแล้วเนี่ยฮะเนี่ยมาซอกกิ้งซอกกอกเนี่ย
อ๋อ อย่างนั้นกูห้าเท่า
อ๋อ ถ้ามึงอู้ม่วนจาวานนะ
เออ
ฮะถึงมองนอกบ้าน
นี่ไอ้กูต้องเป็นของกูอย่างเงี้ยอ่ะของกูมั่วอย่างเงี้ยฮะ
เนี่ยเนี่ยมันจะเอี้ยละก็ใจถึงออกนอกบ้านเนี่ยพ่อเนี่ยน้องแก้วเนี่ย
นี่ยัง
เออเปิ้นแบบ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 อย่างมึงนะเปิ้นอู้ม่วนจาวานไอ้ขาไอ้ขาเนี่ย
อ๋อเหรอมึงสอบไอ้ขาไอ้ขา
เออ
ดอนดุนหลัวแล้วกับบุ๊บหัวมันขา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 
โอ้ย
ตึงมันเนี่ยแบบเนี้ยการหักเลือกก็เล่าเออหยิบก็งอกลอกกระจาง เหี่ยวกับบะบอดเข้าเอาหูกับบะแหงแตงกับบะเมินเงินกับบะหมีปองอ่ะอันเนี้ยกูแบบยุ่มเฮ้ย
โอ้ยแม่น้องแก้วอย่าไปฟังอย่างนี้นะไม่ดี
อ๋อ
นะ
ก็เป็น ก็เป็นหม้อของเก่านี่นะกูจะไป เอ้ารถของเก่านี่กูจะเอาไปแลกกระมังสักแก่นกันนะ
น้องแก้วต้องพูดเพราะๆนะ
เออ
อย่าไปแบ๊บแบ๊บแช่มแช่มอย่างมันไม่ดีนะ
เอาละ แบบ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 
อืม
อืม
เนี่ยพี่ไม่ชอบแบบนี้เลย
มึงมึงชอบอย่างนี้
มึงเอามากันนะ
นี่นะ มันเป็นยังไง
หัวก็เป็นตัง
ดีเลย
หลังก็เป็นก้า ปากมีกับบะอมนมกับบะเด้งเด้งกับบะดิ้หีกับบะยุกอยู่ทั้งลูกอย่างเดียวกูกล้า
โอ้กูขอตาย
โอ
อ๋อ
้ย
เท่าบ่หัวงอกสองสี่สามสีอ๋อโอ้ยังได้บ่เตือนน้องแก้วน้องจ๋าน้องจ๋าพี่ก็กูนี่อีเท่าอีแก่เนาะไอ้ห่าไอ้หน้าหมา
เอา โอ้
ขอด่ากันเด้อไม่เลี้ยงหลีใจขึ้น ไอ้หน้าหมา
อีขาเบล
ไอ้หน้าบูด
อีตูดเบล
ไอ้หน้าหมี
อีโอ้
มึงอย่าด่ากูก็ด่าแหละส่งหน้าจิกมึงเนี่ย
สลัด ไม่สลัด
ไอ้หน้าหมา
อีขาเบล
ไอ้หน้าบูด
อีตูดเบล
ไอ้หน้าหมี
อีโอ้ น่ารักเลยแต่ละอ่อนกันหนัก
อะไรจะด่าดูกูด่า
อื
กูจะกลัวเนอะ
ม อีเขาจะด่ามันยังไงน้องแก้ว น้องแก้วช่วยกึดกำเฮ้อ
ขนาดมึงจะด่ากู
พี่หน่อยสิ ว่าพี่จะด่ามันยังไงดีอ
จะด่ากูยังปรึกษากิ๊กมึงอยู่
ี อีเฮ้ย
ไอ้หยัง
ไอ้เมียดมมองหาจะให้กี้แฮวเลยเนี่ย
ไอ้หยัง
ยังให้คอกี้หานั่งมัน
เออ
กี้หาปวดหัวเข่า อาที่รักนั่งก่อนนะ เดี๋ยวพี่จะด่ามัน
ไอ้หยัง
ที่รัก
เออ
ไม่ต้อง วอลลี่เข้าใจไหมวอลลี่
ไอ้แม่แม่จ๋าไอ้หยังไอ้นี่ เออ
อี
ด่ากูมา
อีซีตีนหางงอ
โอ้ แม่เลี้ยงดี มาเดี๋ยวนี้ก่อนเรื่องใหญ่มาด่าเขาเป็นหมา โอ้แล้วมึงดีนะแก ไอ้สี่ตีนขึ้นต้นไม้ ขอด่ามันก็เด้ออีป้อ
ที่ที่รักน้องแก้วอะไรคือชีตีนขึ้นต้นไม้ ฮะ ฮะ
ยังถาม
ชีตีนขึ้นต้นไม้ไม่ได้นี่มึงด่าผัวมึงเป็นพวกเป็นก้างเหรอ
แล้วแต่มึงจะกึด
อี อีชีตีนมีเขา
เขา ประเด็นนี้มันด่าเขาเป็นมัว
เอ้าแล้วแต่มึงจะขึ้น
โอ้ ไม่เลี้ยงดี อ๋อแล้วมึงเหรอมึงดีเหรอคุย ฮะไออุปกรณ์การเกษตร
ไอ้อย่างอุปกรณ์การเกษตร
มึงใครหูไอ้ควาย
ตายแล้วน้องแก้ว มันด่าไอ้เป็นวัวเป็นควายพอลูก
เจอเจอเลยจะรู้ไปพอ
น้องแก้วอย่าไปเยี่ยอย่างมันเนอะ ถ้าน้องแก้วเนี่ยอย่างมันนะไอ้จึงจะละน้องแก้วนะ
โอ
ไอ้มาชอบเมียปากประมวน
้ อ๋อประเดี๋ยวนี้เก้าก็จะละสิบก็จะละมึงตึงฮักน้องแก้วขนาดบอ
ฮะแน่นอนจ้ะ
เอาเลย
อนิจจาอารมณ์เสียได้เมียปากหมา เหี่ยวก็เหี่ยวเศร้าก็เศร้าหลมก็หลมหมดราคา
โอ้
เพียงหาเห็นวางขาของหาไม่แข็งเลย
โอ้โห โอ้ห้าเท่า ประเดี๋ยวนี้
นี่
มาเป็นยัง แต่กี้มึง ไอ้ก็
จะไปดึงหู
มึงว่าไง
จะไปดึงหู
มันไปจะได้กูดูหูมึงเนี่ย
มันแก้โรคขลามเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
เอ็นมันตึงก่อนเนี่ย
สลิปยังไงบัตเตอร์
เมียจ๋า
ฮะ เออมันต้องมาเมียจ๋าแต่กี้มึงท้องกูว่าอย่างไร
เมียจ๋าหันหลังฟังทวัดสักนิดก่อนว่าไอจะปีกมาได้อยู่ก็หา
ยังไง
คิดไปแล้วก็จะขอสุมาคือตึงหาพริกแมงดากับตึงเก่งพักบุ้งตอนนี้ไปจะจำไว้จนตายไอตึงบ่นอกใจไอตึงบ่นอกมุง
อ๋อ
ผู้ใดผู้ใด
เออมันต้องมาปูดไป อ๋อเด็กกี้นี่อย่างไงบัตเตอร์ ฮะ ก็ได้หรอ
เกิดได้แล้วถึงน้องแก้วจะงามกว่า
เออ
ถึงน้องแก้วจะสดกว่า
เออ
แต่ไอ้ก็ยังฮักเมียของไอ้เนอะ
เอาอีกถ้าอย่าฮือมั่นใจน่าจะมานอกอกนอกใจคือสาบานว่าตัวข้า
ผู้สาบาน
เออ
จะสาบานที่ไหนไอ้ก็จะดึงสาบานเพราะไอ้ฮักเมีย
อาส่งหน้าพี่น้องบัวบานเนี่ย
ครับ
ผม
ผม
ไอ้ทวัดเมืองเถิน
ไอ้ทวัดเมืองเถิน
ขอสัญญาและสาบาน
ขอสัญญาและสาบาน
ต่อหน้าพี่น้องตั้งหลาย
ต่อหน้าพี่น้องตั้งหลาย
แล้วมึงมาแปลงมึงขวายยัง
ก็มันเป็นโมฆะ
ป่าได้
ฮะ
เฮ้อมันมั่นใจ
อ๋อมันไม่ใช่
ผม
ผม
จะมานอกอกนอกใจเมีย
จะมานอกอกนอกใจเมีย
จะมานั่งนั้นเรา
จะมานั่งร้านเหล้า
จะมาคบหมู่คบฝูง
จะมาไปเอวสาวโดยพระหลวงทองอิน
เออ จะฮักเดียวใจเดียว
อาจะฮักเดียวใจเดียว
จะมีกับลูกกับเมีย
จะอยู่มีกับลูกกับเมีย
ถ้าหากว่าผม
ถ้าหากว่าผม
ผิดคำสาบานในวันนี้
ผิดคำสาบานในวันนี้
จะขอกินหีพี่น้องเช่นลุงปอย
จะขอเยอะ เง่า
ไอ้หยัง
ให้จะกินมีลูกมีเต้าน่ะเอ็นดูลูกเขาอ่ะเนาะเอาล่ะเนี่ยละเด็กละอ่อนเนี่ยน่ะ
หยัง ไหน อ๋อ
พ่อเขาช่วยกันแปลงในตามองมองแมงแมงเนี่ย
อ๋อละอ่อนสีบัวบานนี่น่าฮักน่าจังกูโขนแล้วแต่บอกว่าไม่ยิงบอกว่าพอใจพอหรอ
นะฮักเอง
น่าฮักเนี่ย
อะไรลูกอีกอ่ะ
ข้าได้ไงอย่างน่าฮักน่าจัง
ถ้าใครได้จะอิ่มมันก็คือป่อมันมาเปลี่ยนกับมึงอีกสักสองสามเตื้อ
ว้า ไอ้นี่
อืม
สหตีกะ
นะฮักเนาะ
เออน่าฮัก
อืมแต่ว่าก็จะเอี้ยละอ่อนทาปะเปาให้ไปสองคน
เออโซไปโซไปจูเหรอแน่เวทีให้มาไปเคโอเพื่อนว่ะเออ
ให้ ละอ่อนสีบัวบานแบบนี้
อืมแบบนี้
กล้าแสดงออก
แม่น
กล้าพูด
อืม
เนี่ยมันจะเดียวเข้าไปหาเลย
เนาะ โอ้
อ่า
ไอ้ละนี่บ่ให้แต่เฮ้ย
โอ้โห โอ้โห โอ้โหมันนี่เลยเฮ้ย
โอ้
ชื่ออะไรคะ
ชื่อน้องอย่างลูก
เอเชีย
น้องเอเชียและน้องคนนี้ละเจ้า
โอ้โห
ทอฝัน
น้องทอฝันอันนี้ละลูก
น้องลันลัน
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 น้ำอิง
น้ำอิง
น้องน้ำอิงและคนนี้ล้อน้อยเหรอเปิ้ล
น้องอัญเชิญ
น้องอัญชันอู้ยดีฮักดีจังอย่างไรโอ้ใบเจ๊กลัวเนอะเออเนี่ยจะถอยชัดคำ
น้องอัญชันโอ้โหชัดเจน ชัดเจนชัดเจน ครับ ประเดี๋ยวนี้นะ
นี่ยังไง
ลานซูเนาะ
เจ้า
ไอวีโก้เนาะ
เออ
อ่า อ่าไอวิโก้อ่าหลานไอไอแมนยู
เจ้า เออ
อ่าเดี๋ยวนี้ไอดีเมก
เจ้า
ไอเชอรี่
เออ
น้องเอเชีย
นี่หยัง
อ่าน้องบ๊อบบี้
เจ้า
อ่าแล้วก็ไออย่างฮะมา
อ๋อน้องเนสซี่
แนนซี่
เจ้า
ไอเซย่า
เจ้า
ไอปังย่า
เออ
กึดฮอดนะละอ่อนรุ่นนี้แห่มห้าสิบห้าปีต่อไปวันหน้า
เนี่ยอย่างไอ
มันอายุประมาณหกสิบปีปลาย
เจ้า
หัวงอกซอนบอล
และเป็นไง
สวกเม็ดเต้ามาปะกันหน้าวัดศรีบัวบาน
เออ เจ้า
มึงคือสภาพว่าเตอะ
มันเป็นยังไง
มาแล้วกาแม่อุ้ยเอเชีย
เออ
ยังบัจจวนนะป่ออุ้ยดีเม็กมาไม่ออกตัวเองเนี่ย
โอ้เนาะ
วันนี้วันศีลวันธรรมวันใหญ่วันหลวงไม่เบาหมูสีขาวขาวเขาห้องหมูเผือก
เออ
หมูตาเหลือกเขาห้องหมูตา
โอ้บ้านใหม่นี่โอ้
อืม ได้ก่อนลูก
ก็คุ้นเลย
ได้ก่อนเอาไปพูดบอก
ไปไหน
ไปพูดให้เจ้าห้องเก่งหน่อยสามคนแล้วนะ
เออนี่เหรออันนี้อ๋อน้องเสื้อสีขาวนี่เนาะ
เออแม่ อ่า
ชื่อตัวเก่า ชื่อยังก็ครับ อ๋อน้องปลื้มน้องปลื้มเหรอครับ
น้องปลื้ม
อ่าลูกหญิงครับผม
น้องปลื้ม
อ่าและและคนนี้น้องอย่างครับ
เก่งมาก
ภูผา
น้องภูผา
แม่มาบอกครับน้องปลื้ม
ยา
ตากับย่า
ย่าครับแม่ชื่ออย่างครับ
แม่กุล
อ่า น้องปลื้มมีแม่กี่คนครับลูก
หน้าเอาตายไอ้บ้า ก็มีแม่คนเดียวอะ
ฮะ
พี่ไม่หาไม่อย่างนั้นใครไปมีแม่หลายคน
โอ้ เป็นพ่อกับพ่อมาอย่างไร
โอ้ไอ้นี่คิดจะมาควันแตกเอาบัญชีวันเนี่ย
ร้องเพลงแล้วป้าหลวงจะให้หนึ่งร้อย
เอาละน้องเปิ้มเรียนอยู่ชั้นอย่างนะครับผมปหนึ่งโรงเรียนไหนครับ
ประชาวิทย์
ประชาวิทย์
ร้องเพลงช้างได้ก่อนครับ เพลงช้างมาได้สอนนะมั้ง
ก็เป็นโรงเรียนในเวียง ก็จะเป็นภาษาอังกฤษ
อ่า
A B C D E F บุญเออ
ว่าตัวลุงเนอะ ลุงว่าปั๊บน้องปื้มว่าปุ๊บเลยเนอะลุงเนอะ เอาเนอะ
หรือว่า
เอาหมูมายืนข้างหมีเอาหมีไปยืนข้างหมูเอาหางหมูไปแย่หูหมีเอาหางหมีไปแย่หูหมู หูหมูหูหมีดูสูสีหูหมีหูหมู
ตายสองวันไม่จะไปจำได้ไรยังไม่ยังหมด
ฮะ
เออ
เงาไปกัน
เออแล้วอ่อนใหญ่นี่แบบว่า
น่าจำได้น่าจำได้มาตามมา
อ่า อันนี้น้องอย่างลูก
น่าจำได้
ชื่อน้องอย่างลูก
น้องโฟโม
น้องโฟโมด
อ่านั่นแม่อุ้ยโปรโมทหกสิบปีไว้หน้า ไอ้โอ้โปรโมทวันนี้วันขีนมาอย่างเอาตา
มาแล้วจ้ะเออจะเป็นได้มาตัวก็อุ้ยภูผา
น้อง น้องโปรโมทจำนะคะ จำนะ
ฟังฟังตัวลุงทวัฒน์
จำเนอะ
แล้วอู้ตัวลุงทวัฒน์นะเจ้า
จำเนอะเตะมือตัว สำรวยเป็นน้องอาตีแม่สำลีเป็นพี่อาหมวยสำลีนั้นอยู่บางกรวยแต่ว่าสำรวยอยู่บางกะดีสำลีมันชอบขายหวยแต่ว่าสำรวยชอบขายสำลีสำลีมานั่งขายหวยแต่ว่าสำรวยขโมยหวยหนีหนีก็หนีไม่พ้นหนีไปโจรสามแยกต้าลีสำลีปะหน้าสำรวยมันได้อย่างโอยอีสำรวยมาขายหวี
พ่อน้องอะเร็ว
หลีอาหลีเฮีย อาเฮียหลีอาหลีเฮีย
อาเฮหลีอาเฮหลี
เออเดี๋ยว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  อาเฮียหลีอา
อาหลีเฮีย
เออเดี๋ยวก่อน
โวยโวยเลยลูก
เอาไว้ไว้
ลุงว่าปุ๊บลุงว่าปั๊บ
เออ
อาเฮียหลีอาหลีเฮีย อาเฮียหลีอาหลีเฮีย อาเฮียหลีอาหลีเฮีย
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเขาเป็นแม่ยิง เขาเป็นแม่ยิงลูก
มาได้มาได้
มาได้
เดี๋ยวมันจะหลันเดี๋ยวมันจะหลันอ่า
เออ
ขอบคุณค่ะเก่งมากเลย
ขอบคุณเจ้าขอบคุณเจ้าเออ
ขอบคุณค่ะ
เออ
ลูกคนรวย
ไม่หัวนะ
หายลูกคนตุ๊ก
ยังมาเหมือนเปิ้ลอ่ะ
เฮ้ยลูกคนรวยกับลูกคนตุ๊กไงมาเท่ากัน
มันอย่างไร
ฮะ
มันเป็นอย่างไรแบบเท่ากัน
ลูกคนรวยนี่
อืม
หล่อ
รอ
เนี่ยอนาคตผู้นำ
ผู้นำหมู่บ้าน
ผู้นำหญิงเข้าโรงแรม
ว้า ไอ้นี่เออ
นี่พอมันหล่อเนี่ย
หน่วยการก็ดี
เนี่ย เนี่ยเสื้อผ้าเสื้อเพอเนี่ยกระเป๋าเฟอเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อย่างอย่าไปดูมัน น้อยอยู่
ลูกคนรวยอีพ่อขอซื้ออย่างกับบะเฮอ
เจ้า
ลูกขอซื้ออย่างอีแม่ก็ไม่เคยซื้อเฮอ
เออ
พ่อครับลูกอยากเล่นปืนฉีดน้ำอดเอาเถอะลูกเขาบอกมีตังค์เตือฟังเล่นเถอะลูกเนี่ย
อืม โอ้
ลูกคนตุกอยากเล่นอย่างไม่เคยได้เล่น
แล้วมันเล่นยังไง
อยู่บ้านโมจะเล่นอย่าง
ยังไง
เล่นเนี่ยคลำกระทอง
อ้าวว่าว่าประเดี๋ยวห้าอย่างอ่ะห้าการฟัง ประเดี๋ยวนี้เกิดเรื่องใหญ่ถุงดำหายหายไปไหนอ่ะ
โอ้ น้องแก้วจ๋าเฝ้าถุงดำด้วย เอา ซ้อนลงหน้าใส่ให้หน่อย
อ่า เมื่อจังปีมากินข้าวกันนะเจ้า
ลานแถมเนาะหลายคนช่วยกันแห่ม่วนๆ เอาเลยเดินเลยเอง